สวัสดีครับผมอมติพก,กรนะครับผมซีรีส์ที่กำลังจะออนอยู่ตอนนี้เนี่ยที่ออนอยู่ตอนนี้นะครับผมคือ Last าสวาไร f e ครับผมภาพนายไม่เคยลืมนะครับก็เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับผู้พิการทางสายตานะครแล้วก็มีเกี่ยวกับคนดูแลคนดูแลคนดูแลของเขาซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องรองติดตามครับผมผมเองก็รับบทเป็นเพื่อนสนิทของ เดนะครับผมซึ่งเป็นนายเอกในเรื่องครับใช่ครับก็ถ้าพูดถึงเลือกตีแบดนะครับผมก็เรียกได้ว่าเชฟพี่ซียากครับผมเพราะพี่ซีเป็นนักกีฬาแบดนะครับผมก็เรียนรู้จากพี่ซีไปเหมือนกันพี่พี่ซีก็สอนผมเยอะครับผมแต่แล้วพี่ซีก็สอนผมในการแสดงด้วยแบบพี่ซีอะทำให้ผมเห็นว่าแบบเขาเป็นคนที่ตั้งใจทํางานมากอะไรเงี้ยก็แบบทําให้เราแบบ ต้องใจทำงานขึ้นเหมือนกันไม่เห็นคนอื่นก็คือคิดว่าตีได้มาตลอดแต่ตีผิดวิธีนั่นแหละครับตีไม่ค่อยได้พอยิ่งแบบอยู่ในซีนมีกล้องถ่ายมีคนดูเยอะๆเงี้ยยิ่งตีไม่ได้ยิ่งลนเลยโดยเฉพาะเวลาอยู่คู่กับแบบที่ซีที่ตีเก่งมากๆเขาก็จะแย่งผมตีมนเลยอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับผมมาคิดว่าค่อนข้างหนักเลยนะครับทั้งเรื่องแบบตัวละครเองตัวแบล็กกลีวตัวละครเองเพราะว่าตัวละครออร์แกเนียเป็นตัวละครที่ค่อนข้างซับซ้อนเพราะนั้นอารมณ์เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยพูดกับใครยกเว้นจากคนที่สนิทจริงๆมันเลยทําให้วิธีการแสดงอารมณ์มันแสดงผ่านแววตาไม่ใช่สีหน้าครับผม ก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับพี่ซีพี่จิมมีโปรเฟชชั่นอลมากก็ทําให้เราและแบบเห็นได้ว่าแบบตัวอย่างที่ดีเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ทําให้เราแบบมีแรงทำกันบ้านมาถ่ายละครอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมสำหรับผมขอคิดว่าค่อนข้างยากขึ้นพอสมควรเลยเพราะว่าตัวละครมันมีความซับซ้อนกว่าก่อนเรื่องที่แล้วที่เคยเล่นอะไรอย่างงี้ครับผม ไนะครับฝากตัวละครเอาการสู้เลยครับผมจากเรื่องลาสไวน์ไลท์ครับผมก็จะมาอีกทีเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่ามาแล้วเข้มข้นแน่นอนครับผมอ๋อแล้วก็ฝากติดตามนะครับผมทางโซเชียลมีเดียของผมนะครับผม IG o m โ b k นะครับติดต่อก็เหมือนกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ